เอาละครับเราอยู่กับตัวรัน วี หก นะครับตัวรันหยดน้ำนั่นเองนะฮะก็เราจะมาแจกสคริปต์ภาษาไทยล่าสุดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูซิอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรารันสคริปต์เลยครับรันเข้าไปวางสคริปต์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อืมมายังเนี่ย และนี่ก็คือเจ้า C Hub อีกแล้วนะครับใช่ละ C Hub เหรอ <laughs> นี่คือ C Hub นะ ยู ไอ เนี่ยมันช่างแบบ ยู ไอ ของอะไรเนี่ยก็ ยู ไอ อาจจะไม่สวยนะครับแต่เราอ่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับว่ามันไม่ตึง ขอลองหน่อยสิแต่ดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ดูจากคำว่าเมนูหลักนะครับประมาณนี้ auto farm เวลนะครับ auto ไปโลกสอง auto ไปโลกสามนะฮะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะอ่านภาษาไทยถูกนะ <laughs> น่าจะน่าจะอ่านถูกทุกคนนะครับ ประมาณนี้ มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะพี่ว่าตัวหนังสือมันเล็กมากหรือว่าจอพี่มันแปลกเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาละขอลอง ฟาร์มหน่อยสิ เราใช้กับตัวรัน วี หก Hydrogen หยดน้ำนะครับเขาบอกว่าตัวรันตัวนี้มันกลางจริงหรือเปล่า อ่ะมาก็เออเดี๋ยวนะ auto farm เวลเลยกดไปเลย กดไปปุ๊บแล้วเราต้องเลือกอาวุธไหมเนี่ย อาวุธไม่ต้องเลือกหรออ๋อ select นี่คือเลือกอาวุธนะครับอยู่ด้านล่างนั่นเองเอาเป็นหมัดชาร์กแมนนะครับซูเปอร์ตีเร็วขอเปิดให้เราแล้วนะครับอ่าแล้วก็เพิ่มความเร็วคูณสองนะครับในการตีนะฮะยังไม่เปิดนะครับถ้าเปิดแล้วอาจจะน่าจะโดนเตะ อือฮึไปละ เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย วาร์ปนานมาก อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ คือ มันไปไหมเนี่ย อ่าฮะ รู้สึกว่าเหมือนเราจะอยู่ที่เดิมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไปไปอยู่ไปอยู่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับโอ้ยังไม่ถึงเหรอ โอ้อะไรมันจะไกลขนาดนี้เนี่ย อ่าฮะก็เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นพลางๆนะครับ พี่ว่าพี่ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเพราะว่าเป็นภาษาไทยนั่นเองนะฮะ ก็จะมีพวกไอเทมอาวุธนะครับ auto เค้กปิ้นนะครับ อ่ารอแก้นะครับ auto โมจิสองครับรอแก้ กระดูกครับมีฟาร์ม bone ด้วยนะครับก็ตรงๆเลย auto ฟาร์มกระดูกนะฮะแล้วก็มีอ่าสุ่มกระดูกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเคียวนะฮะใช่แล้วฟาร์มเคียว เอ่อฮะประมาณนี้ โหเยอะมากเลย เออสคริปต์นี้เดี๋ยวนะคือ ยู ไอ นี่มันคือ ยู ไอ อะไรแล้วพี่จำไม่ได้ มันน่าจะเป็นตำนานพอนะเพราะว่ามันน่าจะเก่ามาก จำไม่ค่อยได้ ยู ไอ อ๋อเจ้าเรนฮับไงล่ะใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่น่าจะใช่เรนฮับนะ ยู ไอ ของเรนฮับนะครับนี่เราก็จะถึงจุดฟาร์มแล้ว ถึงแล้วทำไง <laughs> อ๋อ โอ้ โอเค อ่ะฮะ ใช้ได้ โอ้ ฟาร์มไวกว่าเจ้า ซีเฟรม ใช่ละ ฟาร์มไวมากครับ ฟาร์มไวกว่า ซีเฟรมนะฮะ เฮ้ย ไวขึ้นอ่ะ จริง หรือว่าเราใช้ตัวรันหยดน้ำวะเนี่ย ฮะ ไวขึ้นครับ ประมาณนี้ ก็ผลปีศาจเหรอ มีดึงผลไหม ดึงผลพี่ว่าช่วงนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะ อ่า ดึงผลรอบๆนะครับ แต่ก่อนมันใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮโฮครับนะ ใช้ได้ คว้าผลปีศาจ คว้าผลก็มา ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ไวมากครับทุกคน ไวจริง ไวมากอ่ะ นี่ไง อ่า ทำอะไรดี เดี๋ยวนะ นึกก่อนนะ คือ ไม่รู้จะทำอะไรดีละ อืม ฟาร์มเวล รวมมันตึงๆ <laughs> จอขาวครับ จอดำ อ่ะฮะ เซฟจุดเกิดเหรอ อ๋อ นี่หาก่อรับได้เหรอนาย ใช่เหรอ งั้นเราขอลองหาก่อรับหน่อยสิ หวังว่าน่าจะมีนะ โอ้เย่ ไม่มีก่อรับอีกแล้วเหรอ อ่ะฮะ โอ้ ทำไมมันเกิดยากจังก่อรับเนี่ย แต่ว่าสคริปต์นี้พี่ไม่รู้ว่ามันหาได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะฮะ แต่ว่า C-Frame มันหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สคริปต์ที่พี่แจก อ่า เมื่อตอนเช้านะครับ C-Frame ตัวนี้ไม่รู้ว่าหาได้จริงหรือเปล่านะ เนี่ย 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 กดไปมันไม่มีเลย น่าจะหาได้มั้ง เอาละครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Auto Farm C ครับนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีวันเด็กอีกรอบนะครับ ไปละ